All I do is adore you all of the time. I'd like to. I'd like to. I'd like to love you every day. I'd like to.
โอเคครับผมกราบสวัสดีคุณผู้ชมคุณผู้ฟังทุกท่านด้วยนะครับยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง Take Actz นะครับผมวันนี้ Take Actz ไม่ได้พาคุณผู้ชมไปเที่ยวที่ไหนนะครับแต่ว่าเรามาอยู่กับการรีวิวครับการรีวิวในวันนี้เป็นรีวิวตัวเกมเกมหนึ่งครับซึ่งอยู่กับผมมานานมากๆครับคุณผู้ชม ซึ่งเมื่อก่อนเนี่ยเจ้าตัวเกมนี้ต้องบอกว่ามันไม่ได้ชื่อนี้นะครับมันชื่อว่า Harvest Moon แต่เนื่องด้วยปัญหาข้างในนะครับผมไม่แน่ใจเท่าที่มีข้อมูลมาคร่าวๆก็น่าจะมีปัญหาบางอย่างกันน่าจะเรื่องลิขสิทธิ์หรืออะไรสักอย่างเอาเป็นว่าเราไม่ไปพูดตรงนั้นนะครับแต่ว่าณตอนนี้นะครับชื่อเกมนะครับได้เปลี่ยนไปนะครับเป็น Story of Season นะครับ Story of Season ได้ออกมีออกมาหลายภาคนะครับก็เป็น ซึ่งนี่นี่ก็เป็นภาคล่าสุดนะครับของ Story of Season นะครับผมชื่อว่า Story of Season Pioneer of Olive Town นะครับผมซึ่งเป็นภาคที่ทำมาพร้อมกับ Anniversary ยี่สิบห้า ปีของทางบริษัทหรือตัวเกมด้วยนะครับโอเคนะครับก่อนอื่นเราจะมาดูนะครับว่าข้างในเจ้ากล่องนี้มันมีให้อะไรมาบ้างนะครับผมมาเรามาดูกันเลยโอเคครับก่อนอื่นเรามาลองแกะ กล่องดูข้างในก่อนนะครับว่าข้างในให้อะไรมาบ้างนะครับก็คงจะไม่ได้เยอะนะครับจริงๆแล้วจะบอกคุณผู้ชมว่า ตัว ภาคนี้นะครับเขามี Limited Edition นะครับซึ่งน่าจะแถมน่าจะแถม มีโมเดลหรืออะไรเข้ามาด้วยนะครับแต่ว่าตอนที่ผมไปซื้อที่ร้านนี้ก็คือไม่ไม่มีนะครับจริงๆก็อยากจะซื้อเก็บไว้แหละ ตอนนี้เรามาดูข้างในกล่องนี้กันก่อนเลยครับ หลักๆก็ไม่น่าจะมีอะไรมากฮะอ่าอันดับแรกสิ่งที่เราเห็นนะก็สมุดคู่มือหรือเป็น เขาเขียนว่า Olive Town Tourist Guide นะครับผมนี่ข้างในก็จะเป็นประมาณนี้ก็อธิบายอ่ะมีแผนที่ตัวเมืองให้เราดูนะครับอ่ามีนะอาจจะมีแนะนำตัวละครบ้างนะครับ ก็น่ารักครับภาพสวยนะผมว่าภาพน่ารักมากนะฮะ เหมือนหนังสือการ์ตูนเลยเด็กๆนะฮะ โอเค ไม่รอช้าไปอันดับต่อไปครับก็ ตัวเกมครับตัวเกมเนี่ยเกมของ Nintendo นะครับก็จะเป็นตัวคล้ายๆแบบ Memory Card นะครับคล้ายๆเมมกล้องนะครับก็ประมาณนี้นะครับผมอ่ะแล้วเดี๋ยวเราไปดูในตัวเกมกันครับผม
และก่อนที่คุณผู้ชมจะเข้าไปรับชมตัวเกมนะครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องของพวกเราด้วยนะครับ อันดับแรกเปิดขึ้นมาก็จะเจอกับ cutscene ที่บอกเล่าเรื่องราวเกี่ยวกับตัวเมือง แล้วก็คุณปู่ของเราที่เคยทำฟาร์มอยู่ที่เมืองแห่งนี้ครับ และถัดมาหลังจากนั้นนะครับ ก็จะเป็นในส่วนของการ draft หรือสร้างตัวละครของเรานะครับ ซึ่งภาคนี้เนี่ยได้ใส่ detail รายละเอียดยิบย่อยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นรายละเอียดของทรงผม หรือว่าดวงตาสีของตานะครับ หรือว่าสีผิวนะครับ ซึ่งบอกได้เลยว่ามันดีมากๆนะครับผม เพราะว่าภาคก่อนๆเนี่ยผมต้องบอกเลยว่าเราไม่เคยที่จะได้เลือกอะไรเลยนะครับ มันจะมีตัวละคร fix มาให้แล้วเราก็ต้องจำยอมเล่นในแบบที่เรารู้สึกว่าเออก็ต้องเล่นนะครับ แล้วพอเข้ามาสู่ในตัวเกมนะครับคุณผู้ชม ในฐานะผู้เล่นเก่านะครับ ผมบอกได้เลยว่า มีอะไรอัปเดตเยอะมากๆนะครับผม ไม่ว่าจะเป็นระบบ craft ของที่เพิ่มเข้ามานะครับ และตัวเมืองกับฟาร์มที่เปลี่ยนไปนะครับทำให้เนื้อหาที่น่าสนใจอยู่แล้วนะครับ ยิ่งน่าเล่นขึ้นไปอีกครับคุณผู้ชม ใครที่เป็นแฟนเกมนี้อยู่แล้วนะครับ ผมบอกได้เลยว่าห้ามพลาดครับ และผมก็ต้องขอแสดงความเสียใจกับผู้เล่นเก่านะครับ ที่เราเคยได้ยินเพลงในความทรงจำของเราเมื่อก่อนนะครับของ Harvest Moon นะครับ ตัวเพลงเนี่ยก็จะเป็นกลิ่นไอเดิมๆซ้ำๆนะฮะเมโลดี้ใกล้ๆกัน แต่ภาคนี้นะครับเขาได้เปลี่ยนเพลงไปแล้วครับ แต่ก็ยังคงความสดใสและน่ารักของตัวเกมไว้ได้ดีครับ ซึ่งมาถึงจุดนี้แล้วนะครับ ถึงแม้ว่าอะไรๆจะเปลี่ยนไปมีระบบอัปเดตใหม่เข้ามาเยอะแยะมากมายนะครับ แต่ผมต้องบอกว่า Harvest Moon หรือ Story of Seasons ในภาคนี้นะครับ ยังคงกลิ่นไอเดิมๆ ที่จะเน้นไปในเรื่องของการปลูกผักตกปลา ขุดแร่ เพื่อนำวัตถุดิบเหล่านั้นนะครับ มาพัฒนาฟาร์มของเราและอุปกรณ์เครื่องมือในการทำฟาร์มให้ดียิ่งขึ้นครับ สิ่งที่ควรรู้นะครับก่อนที่คุณผู้ชมและคุณผู้ฟังจะเล่นเกมนี้นะครับ ไม่ว่าคุณจะเป็นผู้เล่นเก่าหรือผู้เล่นใหม่นะครับ ก็ไปติดตามรับฟังพร้อมๆกันเลยครับ เรื่องแรกเลยเนี่ยที่ผมอยากพูดถึงนะครับ ก็คือเรื่องบ่อน้ำร้อนครับ หรือบ่อน้ำพุนะฮะ ซึ่งภาคก่อนๆเนี่ยมันจะมีอยู่ในทุกภาคนะครับ ไอตัวบ่อน้ำร้อนเนี่ยมันจะเป็นตัวช่วยในการ recover ค่าพลังงานหรือ energy ของเรานะครับ บอกได้เลยว่าช่วงต้นเกมเนี่ยมีประโยชน์มากๆนะครับ ซึ่งในภาคนี้เนี่ยเขาได้นำออกไปแล้วครับคุณผู้ชม และได้ชดเชยโดยการเน้นในเรื่องของการทำอาหาร เพื่อมาเพิ่มค่าพลังงานของเรา ซึ่งในมุมมองส่วนตัวของผมนะครับ ผมมองว่ามัน make sense นะครับทุกคน แต่การที่เราจะทำอาหารได้นั้น อันดับแรกเราต้องมีบ้านก่อนนะครับ ในภาคนี้ และเรื่องถัดมาที่ผมอยากจะพูดถึงนะครับ ก็คือเรื่องของเนื้อที่ในการทำฟาร์มในภาคนี้ของเรานะครับ ซึ่งขยายใหญ่ขึ้นมากๆครับผม ต้องบอกเลยว่าใหญ่กว่าภาคก่อนๆเนี่ยเยอะมากนะครับ แต่การที่เราจะมีเนื้อที่เยอะๆได้เนี่ย เราก็ต้อง unlock จาก quest ที่มีมาให้ในเนื้อเรื่องนะครับผม ถัดมาที่ผมอยากจะพูดถึงนะครับก็คือเครื่องมือหรืออุปกรณ์นะครับในการทำฟาร์มในภาคนี้ที่ช่วยให้เราเนี่ยทำฟาร์มของเราได้ง่ายขึ้นและทำงานได้ดียิ่งขึ้นนะครับสร้างผลผลิตที่มากขึ้นได้นะครับจากอุปกรณ์เหล่านี้ครับ และเรื่องสุดท้ายนะครับก่อนที่ผมจะ spoil คุณผู้ชมไปมากกว่านี้นะครับนั่นก็คือเรื่องของเวลาครับผมเวลาในภาคนี้นะครับเดินช้าลงมากๆนะครับทำให้เราทำงานในฟาร์มของเราเนี่ยได้มากขึ้นไม่ว่าจะเป็นการขุดแร่ตกปลาหรือปลูกผักของเราเองนะครับแต่ในข้อดีเหล่านี้นะครับก็ยังมีข้อเสียซ่อนอยู่นะครับซึ่งในภาคก่อนๆเนี่ยเวลาอาจจะเดินเร็วจริงนะครับแต่เวลาที่เราเข้าไปอยู่ในตัวอาคารสถานที่นะครับเวลามันจะหยุดให้นะครับแต่ในภาคนี้นะครับคุณผู้ชมเวลามันเดินอยู่ตลอดเลยครับไม่ว่าคุณจะอยู่ในเหมืองอยู่ในสถานที่ต่างๆในอาคารบ้านเรือนนะครับเวลามันไม่หยุดเดินให้คุณนะครับเพราะฉะนั้นแล้ว manage เวลาในการทำฟาร์มของคุณให้ดีนะครับไม่ฉะนั้นแล้วคุณจะเสียเวลาเปล่านะครับผม เอาล่ะครับมาถึงจุดนี้แล้วผมก็คงไม่อยาก spoil คุณผู้ชมไปมากกว่านี้แล้วนะครับเพราะว่าอยากให้คุณผู้ชมไปเล่นเองมากกว่านะฮะจะได้อินกับเนื้อเรื่องและอรรถรสในการเล่นเกมนี้นะครับผมแล้วก่อนที่จะจากกันไปในวันนี้นะครับผมถ้าชอบใจหรือถูกใจคลิปนี้นะครับยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องของพวกเราด้วยนะครับ